สวัสดีครับ สวัสดีครับผมก็กลับมาเจอเจอกับเบนซ์เทพบอลกันอีกเช่นเคยนะครับในหน้าช่องเทพบอลแบบนี้ ในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันหยุดสบายๆนะครับในหน้าช่องวันนี้มาเจอเจอกันก็จะมีบทความวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลดีๆ มาให้พี่ๆมาฝากพี่ๆ เอฟ ซี ในหน้าช่องแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในวันนี้จะมองที่สองศึกใหญ่ๆคือรอบชิงชนะเลิศสองคู่ในหน้าช่องจะเป็นนัดชิงชนะเลิศยูโร สองพันยี่สิบสี่ หนึ่งคู่และก็จะเป็นนัดชิงชนะเลิศโคปาอเมริกา สองพันยี่สิบสี่ อีกหนึ่งคู่ในหน้าช่องวันนี้จะมาเจาะลึกบทความวิเคราะห์วิจารณ์สองคู่ด้วยกันในรอบชิงชนะเลิศทั้งสองทัวร์นาเมนต์เลยนะครับก่อนที่เราจะไปรับฟังรับชมบทความวิเคราะห์วิจารณ์กับเบนซ์ในหน้าช่องแบบนี้เหมือนเช่นเคยครับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเทพบอลทุกๆคนด้วยจะได้ทำคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลดีๆมาฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆวันแบบนี้และที่สำคัญเลยนะครับ แสดงความดีอกดีใจกับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามกันอยู่ในหมู่บ้านกันด้วยนะครับผม สิบสาม วันที่ผ่านมานะครับผม เอส วี ไอ พี ที่เว้นวางให้ไปพลาดแค่สองวันและก็หอมหวานไปถึง สิบเอ็ด วันเลยยังไม่หมดแค่นั้นครับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับท่านใดที่กำลังติดตามกันในหน้าช่องนะครับอยากให้มาติดตามกันในหมู่บ้าน เอส วี ไอ พี สิบสาม วันนะครับพลาดไปสองหอมหวานไปสิบเอ็ดชุดอัลบั้มไตรภาคีชุดสามตัวนะครับผมมาทุกวันเลยนะครับแสดงความดีใจแสดงความยินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามเบนซ์ไปด้วยในหมู่บ้านในครอบครัวของเรานะครับส่วนพี่ๆท่านใดที่กำลังติดตามกันในหน้าช่องอย่างเดียวอยากให้เปิดอกเปิดใจมาทำความรู้จักกับเบนซ์เทพบอลมาทำความรู้จักกับทีมงานเทพบอลทุกท่านบอกได้เลยครับว่าพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านจะได้อะไรดีๆติดไม้ติดมือกันอย่างแน่นอนสำหรับแนวทางที่เบนซ์จะวางไว้ให้ในหมู่บ้านนะครับง่ายนิดเดียวครับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเหมือนที่เบนซ์บอกไปเลย แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง แอดมาแล้วทักกันเข้ามาได้เลยนะครับผมนี่คือครอบครัวฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศไทยและนี่คือครอบครัวฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ไว้ด้วย แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง หรืออีกหนึ่งช่องทางนะครับไปดูได้ที่ใต้คอมเมนต์เบนซ์จะปักหมุดไว้ให้นะครับการันตีความฟินการันตีความสดชื่นเต็มเหนียวเต็มคำกันอย่างแน่นอนนะครับไม่รอช้าครับพี่ๆ เอฟ ซี วันนี้สองคู่ในหน้าช่องที่จะหยิบยกมาพูดคุยกันเรามองที่ ทัวร์นาเมนต์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศกันก่อนนะครับหลังจากฟาดฟันกันมา หนึ่ง เดือนเต็มๆนะครับสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้จะเป็นทางสเปนเจอเจอกับทีมชาติขวัญใจมหาชนอย่างทีมชาติอังกฤษคู่นี้นะครับผมรอบชิงชนะเลิศคิกออฟเวลาตีสองตรงนะครับก่อนเกมด้วยผลงานและฟอร์มการเล่นนะครับเขามองว่าสเปนเป็นต่ออังกฤษอยู่เล็กน้อยนะครับคือ เก้าสิบ นาทีต้องบังคับชนะ อังกฤษสถานเดียวค่อยจะเฮเต็มๆถ้า เก้าสิบ นาทีออกเสมอวันนี้สเปนหูขาดไปข้างหนึ่งนะครับเรามามอง head to head ที่เจอเจอกันหน่อยระหว่างสเปนกับทีมชาติอังกฤษนะครับย้อนกลับไปปี สองพันสิบแปด ในรายการยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะในในรอบแบ่งกลุ่มที่เจอเจอกันนะครับผมเจอกันนัดแรกเป็นทางสเปนที่ชนะอังกฤษหนึ่งอ่า สองหนึ่ง แล้วก็ทีมชาติอังกฤษมาชนะสเปน สามสอง กับผลงานและฟอร์มการเล่นของสเปนในทัวร์นาเมนต์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ทำผลงานได้เข้าตาแบบสุดๆเลยแล้วก็ทะลุมาจนถึงนัดชิงได้นัดที่ผ่านมาก็พลิกแซงชนะฝรั่งเศสมาสองประตูต่อหนึ่งจากลูกยิงสุดสวยของเจ้าหนูลามินยาเมาด้วยนะครับผมผลงานสเปนในทัวร์นาเมนต์ก็ต้องบอกว่าเป็นผลงานที่จับต้องได้เลยนะครับตั้งแต่นัดเปิดทัวร์นาเมนต์ที่อัดโครเอเชียในรอบแบ่งกลุ่มสามประตูต่อศูนย์จนมาถึงกระทั่งนัดล่าสุดที่ชนะฝรั่งเศสแล้วทะลุเข้ารอบชิงส่วนทีมชาติขวัญใจมหาชนอย่างทีมชาติอังกฤษนะครับถ้ามองโดยภาพรวมผลงานอาจจะฝืดๆผลงานอาจจะขัดหูขัดตาแต่ด้วยคุณภาพนักเตะด้วยคุณภาพทีมแล้วนะครับชื่อเสียงนักเตะแต่ละคนก็ต้องบอกว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์ทั้งนั้นแล้วก็ยังทะลุเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศได้นัดล่าสุดในรอบรองชนะเลิศนะครับก็เป็นการพลิกแซงชนะเนเธอร์แลนด์สองประตูต่อหนึ่งนะครับผมได้ ลูกปิดท้ายด้วยโอลิเวอร์สกินนะครับสองประตูต่อหนึ่งผลงานของอังกฤษนะครับถ้าเราเปรียบเทียบกันจริงๆเลยก็อยู่ในระดับมาตรฐานแต่ว่าด้วยรูปเกมอาจจะเป็นอืดๆเหนื่อยๆก็ตามทีแต่พวกเขาก็ประสบความสำเร็จหนึ่งขั้นในการทะลุเข้าถึงรอบชิงเข้าไปได้วันนี้เอาจริงๆด้วยตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมนะครับผมทางสเปนขาดแค่ตัวเดียวเองคือเจ้าหนูเปรดี้มีอาการบาดเจ็บนะครับในนัดที่เจอกับเยอรมนีส่วนตัวผู้เล่นหลักๆก็อยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นกัปตันทีมอย่างอัลบาโร โมราตาและก็สองฝั่งขนามข้างไปด้วยฝั่งซ้ายอย่างทางนิโกวิลเลียมฝั่งขวาเจ้าหนูลามินยาเมาส่วนทีมชาติอังกฤษนะครับด้วยผู้เล่นณเวลานี้อยู่กันครบเลยนะครับแฮร์รี่เคนจูดเบลลิงแฮมฟิลโฟเดนบูคาโยซาก้านะครับวันนี้ พร้อมที่จะออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริง เอาจริงๆแล้วนะครับถ้าเรามาเปรียบเทียบด้วยกระแสเปรียบเทียบด้วยผลงานก็ต้องมองว่าเป็นทางสเปนที่ดูดีกว่ามีการเข้าทำในพื้นที่สุดท้ายดีกว่ามีการจบสกอร์ที่เฉียบขาดกว่าใน เก้าสิบ นาทีเบนซ์มองว่าโอกาสจะออกเสมอก็มีเยอะเหมือนกันแต่ถ้ามองว่าโอกาสฝั่งใดจะเป็นฝ่ายชนะและคว้าแชมป์ยูโรในปีนี้ไปได้เบนซ์ยังมองว่าสเปนจะปิดจ็อบจบได้ใน เก้าสิบ นาทีคู่แรกที่น่าเชียร์ในรอบชิงชนะเลิศยูโร สองพันยี่สิบสี่ เบนซ์แนะนำให้เลือกเชียร์ที่สเปนโอกาสจะเบียดชนะทีมชาติอังกฤษมีให้เห็นอย่างแน่นอนแล้วเราไปลุยกันต่อในอีกหนึ่งคู่ชิงนะครับอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์คือโคปา สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นฟ้าขาวอาร์เจนตินาเจอเจอกับทางโคลอมเบียก่อนเกมคู่นี้เขามองว่าเป็นทางฟ้าขาวอาร์เจนตินานะครับที่ดูดีกว่าแล้วก็เป็นต่อโคลอมเบียนิดหนึ่งนะครับใน เก้าสิบ นาทีต้องชนะสถานเดียวถ้าออกเสมอวันนี้อาร์เจนตินาเหมือนกันครับหูขาดไปข้างหนึ่งเรามามองผลงานในทัวร์นาเมนต์นี้กันหน่อยนะครับทั้งสองทีมทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากยิ่งอาร์เจนตินาแล้วนะครับในทัวร์นาเมนต์โคปาอเมริกา สองพันยี่สิบสี่ ไม่แพ้ใครมาเลยนะครับในรอบรองชนะเลิศนัดที่ผ่านมาชนะแคนาดามา สองประตูต่อศูนย์แบบสบายๆเลยส่วนทางโคลัมเบียนะครับนัดล่าสุดก็เฉือนชนะอุรุกวัยมาหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็มีดราม่ากันเล็กน้อยนะครับด้วยผลงานและฟอร์มการเล่นอยู่ในระดับเดียวกันเลยสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้แล้วด้วยตัวความพร้อมวันนี้ก็อยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นแกนหลักของอาร์เจนตินาอย่างกัปตันทีมลีโอเนลเมสซี่อย่างนี้นะครับอูเนียนอัลวาเรสอังเคดิมาเลียนะครับโรดิโกเดปลออย่างนี้เอนโซเฟนาเดสวันนี้พร้อมจะออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงแล้วมามองทางโคลัมเบียเหมือนกันนะครับผมอย่างกัปตันทีมที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากในทัวร์นาเมนต์โคปาอเมริกา สองพันยี่สิบสี่ อย่างฮาเมสโรดริเกสวันนี้ก็พร้อมที่จะออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงและก็เป็นแกนหลักของโคลัมเบียขนามข้างไปด้วย ลูอิส ดิอาร์ตนะครับผมของทางลิเวอร์พูลนะครับจากต้นสังกัดลิเวอร์พูลเอาจริงๆวันนี้เบนซ์มองว่า อาร์เจนตินากับโคลัมเบียเป็นบอลที่คู่ขี้สูสีกันสุดๆถ้าเทียบดูจากผลงานในทัวร์นาเมนต์รวมไปถึงผลงานโดยภาพรวมณช่วงที่ผ่านมากันด้วยจริงอยู่ครับถ้าเราเทียบดูจากคุณภาพนักเตะคุณภาพทีมเป็นทางอาร์เจนตินาที่ดูโดดเด่นกว่าเป็นทางอาร์เจนตินาที่มีซูเปอร์สตาร์ดังๆดูดีกว่าทางโคลัมเบียมากแต่ด้วยผลงานและฟอร์มการเล่นของโคลัมเบียในทัวร์นาเมนต์นี้เป็นการเล่นที่สวยงามการเข้าทำในพื้นที่สุดท้ายเด็ดขาดมากๆเลยก็ว่าได้ด้วยเบนซ์มองว่าแนะนำซื้อสองมุมอย่างโคลัมเบียโอกาสจะยันได้ใน เก้าสิบ นาทีก็มีสูงเหมือนกันแล้วไปวัดกันด้วยการดวลจุดโทษว่าใครจะคว้าแชมป์แต่ใน เก้าสิบ นาทีเบนซ์มองว่าโคลัมเบียจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยเลือกเชียร์โคลัมเบียเป็นคู่ที่สองในหน้าช่องประจำวันนี้นะครับชอบก็จัดขัดก็สวน คู่แรกนะครับแนะนำให้เลือกเชียร์ที่ทีมชาติสเปนจะปิดจ็อบจบได้ใน เก้าสิบ นาทีแต่ถ้ามองว่าใครจะคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ได้เบนก็ยังมองว่าเป็นทีมชาติกระทิงดุสเปนส่วนคู่ที่สองแนะนำเลือกเชียร์ที่ทีมชาติโคลอมเบียจะไม่แพ้ทีมชาติอาร์เจนตินาเป็นอย่างน้อยใน เก้าสิบ นาทีซื้อสองมุมเลือกเชียร์ที่ทีมชาติโคลอมเบียแล้วยังคิดว่าโคลอมเบียจะอาจจะสร้างเซอร์ไพรส์โดยการคว้าแชมป์โคปาอเมริกา สองพันยี่สิบสี่ ไปครอบครองด้วยนี่คือสองคู่ที่น่าเชียร์ประจำวันนี้นะครับส่วนพี่ เอฟ ซี ท่านใดอยากได้แนวทางเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาตามนี้ได้เลยที่ แอท บี แซด เก้า หนึ่ง หนึ่ง สำหรับวันนี้ขอให้พี่ เอฟ ซี ทุกท่านดูบอลด้วยความสนุกแล้วไว้กลับมาเจอเจอกันใหม่โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัว